ไอ้บัว
จิ้งจก
เออ
มีหลายขายาวๆ
ไปขา
กั
ไล่ขา
เออ
ดเจ็บแล้วพิษเยอะ
เออเออ
ตัว
คล้ายๆ
ตะขาบ
ยาวๆ
กิ้งกือเออ
ตะขาบ
เบือ
คุณยายเขาแล้วนะ
ที่แกอยากกินในตอนนี้
ปูเออปู
เออ
เก่งมาก
เอกอักเอกอัก
ตัวขาวๆตัวขาวตัวขาวคล้ายๆเป็ด
เอาไว้เฝ้าบ้านอ่ะ
ไก่ไก่ไก่
คล้ายๆเป็ด
คล้ายๆเป็ด
ที่เรา
นี่ที่เราอยู่นี่คืออะไร
อยู่ในอะไรบ้าน
เออ
ข้าม
นี่ที่อะไร
ที่อะไร เออ
จริง
ไอ้ที่ใส่ข้าว
กินข้าวแล้วใส่เออ
ทำไมมันได้แมงเดียวหมดเลยวะ
เออ
ติดอะไร
ผูกอะไรผูกอะไร
ผู
เราเป็นนักเรียนต้องผูกอะไร
แขวนพี่ซันเออ
เออ
ข้าม
เราต้องขับอะไร รถที่ขนของเขาเรียกว่ารถอะไร เออ
ฉลาดจังวะ